มาติดตามการซ้อมใหญ่พิธีแรกนาขวัญกันบ้างค่ะ ชาวนาเตรียมแปลงนาปลูกข้าวในวันพืชมงคล ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดซ้อมใหญ่งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดซ้อมใหญ่งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ โดยมีนายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พญาแรกนาสำหรับพระโคแรกนานั้นทางกรมปศุสัตว์คัดเลือกพระโคตามหลักเกณฑ์ คือโคที่มีลักษณะดีรูปร่างสมบูรณ์ มีความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ความยาวลำตัวไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอกไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ปีนี้คัดเลือกสองคู่ พระโคแรกนาขวัญหนึ่งคู่ ได้แก่พระโคเลิศกับพระโคฟ้า และพระโคสำรองได้แก่พระโคเพิ่มและพระโคพูน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆ เข้าร่วมในการซ้อมใหญ่ โดยขณะนี้ทุกฝ่ายมีความพร้อมในการจัดงานพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ซึ่งจะมีขึ้นในวันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ ฤกษ์ไถหว่านระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ขณะที่ชาวนาในจังหวัดอุทัยธานีนำรถออกมาไถนาเตรียมแปลงนาปลูกข้าวกันเป็นจำนวนมาก เพื่อเตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวและปักดำกล้าข้าวในวันพืชมงคลที่จะถึงนี้ โดยเชื่อว่าเป็นวันเริ่มต้นที่ดี หากทำการเพาะปลูกพืชผลการเกษตรก็จะเจริญงอกงามและได้ผลผลิตดี แต่ยังกังวลว่าจะเกิดภัยแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาลจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานขอฝนหลวงจากศูนย์ฝนหลวงภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์